สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ คลิปนี้ขอเสนอมังงะที่เป็นเสาหลักของช่อง มหาศึกคนชนเทพ ในตอนที่มีชื่อว่ามหาเทพสูงสุดแห่งหุบเขาโอลิมปัส บิดาแห่งจักรวาล มหาเทพ <coughs> โอ้ย ขึ้นคอเลย เทพซุส เป็นราชาแห่งทวยเทพ ผู้ปกครองเขาโอลิมปัส ตามตำนานปกรณัมกรีก แม้ว่าเทพเจ้าซุสในฉบับมังงะนั้นจะถูกนำมาตีความใหม่ แต่ก็ยังคงอ้างพื้นฐานเดิมจากตำนาน เทพเจ้าซุสในฉบับมังงะมหาศึกคนชนเทพนั้น ถูกขนานนามว่าเป็นพระบิดาแห่งจักรยาน พระบิดาแห่งจักรวาล ซุสคือประธานสูงสุดของเหล่าทวยเทพณสภาสูงวันฮัลลา และเป็นหนึ่งในตัวแทนนักสู้ฝั่งทวยเทพ จากตำนานของกรีกนั้นซุสเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียเต็มบ้าน มีลูกหลานเต็มเมือง เฮ้ยพี่ ผมโคตรอิจฉาเลย ขนาดของผมแค่คนเดียวนี่ยังหาไม่ได้เลย ถ้ามองซุสแบบผิวเผินอาจเหมือนตาแก่ตัวเล็กๆ ไม่มีพิษมีภัย แถมยังดูโรคจิตอีกต่างหาก แต่ถ้าถึงเวลาที่ต้องเอาจริงแล้วล่ะก็ พระเจ้า น่ากลัวเป็นบ้าเลย ในฉบับมังงะนั้นซุสมีนิสัยงี่เง่าเอาแต่ใจหัวรั้นเป็นที่หนึ่ง อยากได้อะไรก็ต้องได้ ใครขัดเป็นต้องโดนดี พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ และบ้าการต่อสู้เป็นที่สุด ชอบรสชาติของชัยชนะ สังเกตได้จากการประลองคู่ที่สองซึ่งเป็นคิวลงประลองของพระศิวะ แต่ซุสดันไปแย่งเขาเฉย จนพระศิวะต้องหลีกทางให้ เอาละเอาละข้าเห็นแก่หน้าเจ้านะซุส ในฐานะที่เจ้าเป็นรุ่นพี่อาวุโสโอเคกว่าข้านะเดี๋ยวข้าจะลงรอบต่อไปเองก็ได้รีบๆไปได้แล้วเฮ้ยหงุดหงิดชะมัดแต่จะว่าไปแล้วตัวของพระศิวะนั้นโดน nerf แบบสุดๆเหมือนกันนะ และการปรากฏตัวของซุสในการประลองรอบที่สองนั้นสร้างความตกอกตกใจให้แก่เหล่าผู้ชมทั้งสนาม ไม่จริงนะ และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือบิดาแห่งมวลมนุษย์ มนุษย์คนแรกของโลก นามว่าอดัม ซุสได้ปลดปล่อยกล้ามเนื้อของตนเองออกมา และมีการกล่าวถึงอดีตของเขา เขาเป็นผู้ก่อสงครามของเหล่าทวยเทพ เพื่อค้นหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เขาพิชิตเทพไททันที่เป็นอัตลักษณ์แห่งกาลเวลา นั่นก็คือบิดาของเขาเทพโครนอส เขาคือผู้ที่โค่นบัลลังก์ของเหล่าเทพไททันและได้รับสมญานามว่าราชันแห่งทวยเทพ ก่อนการประลองจะเริ่มขึ้น อดัมได้ถามซุส นี่แล้วอาวุธของนายล่ะ เฮ้ย เจ้าพูดกับข้าสินะ ข้าอยากจะลุยกับเจ้ามือเปล่านะ เพราะข้าอยากจะได้ยินเสียง ตอนที่ข้าบดกระดูกเจ้าเป็นชิ้นๆนะ ซุสนั้นไม่ได้ใช้อาวุธในการต่อสู้ ซึ่งอาวุธจริงๆของเทพเจ้าซุสก็คือสายฟ้า ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเรายังไม่ได้เห็นซุสเอาจริง อย่างที่บอกซุสนั้นได้ถูกตีความใหม่ ตัวอดัมเองก็เช่นกัน ตัวของอดัมนั้นถูกสร้างโดยเทพเจ้า และเทพเจ้าผู้สร้างเขาขึ้นมานั่นก็คือเทพเจ้าซุส และเทพเจ้าซุสนั้นถูกมองว่าเป็น last boss ของมังงะเรื่องนี้ และการที่ระดับ last boss นั้นลงประลองในรอบที่ 2 และดวลหมัดกันชนิดที่ว่าหืดขึ้นคอเลย ซุสนั้นถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้น แม่ซุดสมชื่อจริงๆ หลายคนคงจะคิดว่า เฮ้ยซุสมีแค่นี้เองเหรอวะ เนี่ยเหรอระดับ last boss น่ะ นี่เจอแค่ดวงตาเทพเจ้าของอดัมก็เกือบจะแทบไม่รอดแล้ว เฮ้ย ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย การประลองกับอดัมนั้นซุสได้ใช้ร่างอาดามัส หรือกายเพชรเข้าดวลหมัดกับอดัม ซึ่งกายเพชรนั้นคือร่างสุดท้ายของเทพซุส ร่างกายเพชรนั้น คือการบีบอัดกล้ามเนื้อ และรวบรวมพลัง และปล่อยมันออกไปในจังหวะที่โจมตี และการดวลของซุสกับอดัมนั้นก็อย่างที่เราทราบกันดี ซุสนั้นถือเป็นตัวละครหลักของมหาศึกคนชนเทพ และเรียกได้ว่าเป็นผู้ก่อสงครามแร็กนาร็อกร่วมกับบรุนฮิลเจตจำนงอันแน่วแน่ที่จะล้างบางมวลมนุษย์ ตัวของเขานั้นปรากฏในมังงะหลายต่อหลายตอน ทั้งอดีตของเฮอร์คิวลิส ทั้งยังหยุดศึกระหว่างโลกิและบุดดารวมไปถึงการเดินทางไปหาบุดดาเพื่อขอให้ร่วมลงประลองศึกในรอบที่ 6 ทางด้านกายภาพนั้นซุสมีพละกำลังที่มหาศาล ลงไปถึงมีความเร็วเป็นเลิศชนิดที่ว่าคนที่นั่งดูอยู่มองเห็นภาพเป็นภาพซ้อนเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่ผมบอกไป ซุสยังไม่ได้ใช้อาวุธของตัวเอง ยังเก่งได้ถึงเพียงนี้ หากว่าเขาใช้อสนีบาตสายฟ้า ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของตนนั้น สเกลพลังจะมหาศาลขนาดไหน ในมังงะยังไม่ได้เปิดเผยอาวุธที่แท้จริงของเทพเจ้าซุสให้เราเห็น แต่ถ้าพูดตามตำนานกรีกแล้ว อาวุธประจำกายของเทพเจ้าซุสก็คืออสนีบาตสายฟ้า หรือ Thunderbolt ก็คือการเรียกสายฟ้าออกมาโจมตีได้นั่นแหละรวมไปถึงเกราะทองประกายวาววับ ซึ่งเกราะทองนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนจะสามารถทนมองได้ แม้แต่ทวยเทพเองก็ยังไม่สามารถทนมองได้เลย มีพญาอินทรีเป็นสัตว์เลี้ยงประจำกาย และตามตำนานกรีกนั้นเทพเจ้าซุสมีความเจ้าชู้เป็นอย่างมาก และนั่นก็เลยทำให้ในตำนานของกรีกมีมนุษย์ครึ่งเทพเยอะแยะมากมาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกของเทพเจ้าซุสนั่นเอง อย่างเทพที่ปรากฏในมังงะ อโฟไดต์ เอเลส เฮอร์เมส เฮอร์คิวลิส อพอลโล ทุกคนคือลูกของซุสทั้งหมด แต่ว่าในมังงะนั้นได้นำมาตีความหมายใหม่ เพราะว่าทุกคนที่กล่าวมานั้นไม่มีใครเรียกเทพเจ้าซุสว่าพ่อเลยสักคน อพอลโลนั้นยังไม่ได้เปิดเผยตัวนะ ส่วนอโฟไดต์ก็ยังไม่ค่อยมีบทพูดเท่าไหร่ คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ส่วนเฮอร์คิวลิสนั้นมีการเผยประวัติออกมาแล้วว่า เขาคือมนุษย์ และได้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าซุส จนตัวของเขานั้นได้กลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพนั่นเอง ซึ่งเป็นการตีความหมายใหม่ในฉบับมังงะนั่นเองครับคุณผู้ชม ส่วนเฮอร์เมสนั้นมองซุสว่าเป็นนายเหนือหัว และในตอนนี้ตัวแทนฝั่งเทพที่มองว่าแข็งแกร่งสุดๆ ผมมองว่ามีอยู่2คน คนแรกก็คือเทพเจ้าซุส อีกคนก็คือเทพเจ้าโอดิน เทพสูงสุดแห่งตำนานนอร์สทำไมถึงมองว่าเก่งนั่นก็เพราะว่าเทพส่วนใหญ่ต่างก็เกรงกลัวเทพทั้งสององค์นี้นั่นเองสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ ใครอยากเสริมตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลย การคอมเมนต์นั้นช่วยเปิดไอเดียใหม่ให้แก่ผมในการทำคลิป หากมีเนื้อหาส่วนไหนที่ตกหล่นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ